สิได้ลงไปเลย สิลงไปแล้วสันดอกเลยถ่ายไว้ก่อน แต่เช้า มาเบิ่งหอยบัดนี้ เบิ่งหอยยามเช้า เต็มอยู่หอย บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่หอย แหน่อยากให้เบิ่งแต่หอยนี่ล่ะ มันมีขันนำเนาะบัดนี้ พู้นน่ะ เต็มอยู่ หอยทั้งนั้นเลยเด้อ มีแต่หอย ลูกมันแหม บ่อนี่เป็นบ่อเลี้ยงหอยโดยเฉพาะเลย แต่เอาปลาไหลมาปลูกมาปล่อยแล้วล่ะ ปลาไหลนี่ เต็มผม ถึงสุด นี่ก็ บักไอ้ บักหุ่ง ปลูกของน้องศิลป์ กับภรรยาเพิ่นมาปลูกให้ เป็นตาสิได้กินหน่วยอยู่เนาะ เฮ็ดต้นงามๆ ธรรมดาเด้อ เฮ็ดหยังก็คือเด้อเพิ่นนี่ นี่บักนาวนี่ บักนาวเพิ่งเอามา ภรรยาผมเป็นคนปลูกอันนี้ บักนาวสองต้นเอามานี่ สองหรือสามบุ ต่อน้ำสปริงเกอร์ให้เรียบร้อย ต่อน้ำสปริงเกอร์ให้เรียบร้อย บ่อกบ เบิ่ง กบ 4 กิโลตัวนี้ ซื้อกบ 4 กิโล สิซื้อมา ตอนแรกมันเป็นลูกฮวกเลยนี่ เป็นลูกฮวก ตอนนี้รู้สึกว่าตัวละบาทได้แล้วล่ะนี่ แต่ก่อนเป็นลูกฮวกอยู่นะครับ ตัวเนี้ย ขึ้นฮอดอยู่แล้วนี่ มันไปไกล พูดถึงว่าไปไกลพุ้นเนาะ มันบ่ได้ธรรมดาเด้ ขึ้นไป กบอยู่นี่ประมาณสัก 2,000 ตัวได้ เนี่ย คิดว่าน่าจะได้ 2,000 โอ้ มันดองขึ้นมาเทิงสิวะ ว้าย เอาไป ไป กบอยู่นี่ประมาณ 2,000 ตัวได้ เห็นบ่ พู้นน่ะ ดูว่าเอาได้นี่ ดู ผมทำจริงนะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นคนทำตามกระแสนะครับ ผมเป็นคนที่ทำจริง แต่เดี๋ยวอีกบ่โดนผมก็ไปอีกแล้ว หาเงินอีกก่อน ไปหาเงินอีกก่อน กลับมาเฮ็ดใหม่ พู้นนะ หลาย เยอะแยะ เยอะแยะ อันนี้กบสี่ ไอ้ลูกฮวก 4 กิโลตัวนี้ ที่ผมซื้อมาไว้เนี่ย ได้เป็นลูกกบแล้ว เป็นลูกกบแล้วนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมจะ เห็นไหม